ฮุนเซนประกาศชัด พร้อมยิงเครื่องบินรบของไทย หากมีการบินผ่านเข้ามาในฝั่งเขมร สำหรับเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังได้เกิดเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างกองกำลังทหารของไทย และกองทัพกัมพูชา ที่บริเวณชายแดนระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีของประเทศไทย และในพื้นที่จังหวัดพระวิหารของกัมพูชา นั่นส่งผลให้ทหารกัมพูชาหนึ่งนายเสียชีวิต โดยเหตุการณ์นี้ได้จุดชนวนความตึงเครียดระหว่างสองประเทศขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่ผู้นำและประชาชนของกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อดีตนายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนเซน ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งอยู่ในประธานวุฒิสภาของกัมพูชา วันเดียวกันนั้น สมเด็จฮุนเซนได้ออกแถลงการณ์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยมีเนื้อหาที่ชัดเจนในการประณามเหตุการณ์ดังกล่าว พร้อมทั้งแสดงจุดยืนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นพฤติกรรมก้าวร้าว ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น โดยเขากล่าวว่าเหตุปะทะครั้งนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ที่บริเวณพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งในเวลานั้นก็เคยเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างสองประเทศมาแล้วหลายครั้ง สมเด็จฮุนเซนยังกล่าวต่อไปอีกว่า พื้นที่ที่เกิดเหตุปะทะนั้นอยู่ในเขตแดนของกัมพูชาอย่างชัดเจน และเขาเองเคยเดินทางไปเยือนพื้นที่ดังกล่าวในอดีตมาแล้ว พร้อมยืนยันว่ากัมพูชามีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการดูแลและควบคุมพื้นที่นี้ และเขายังได้แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวของสิบเอกสุวรรณราว วัย 48 ปี ทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะในครั้งนี้ การสูญเสียครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความเศร้าโศกของครอบครัวของผู้เสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังถือเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของชาติ เพราะเขาคือผู้ที่ยอมเสียสละชีวิต เพื่อปกป้องอธิปไตย และบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา ตามรายงานจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา เหตุปะทะเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านเตโชโมกัด ตำบลจอมขาน อำเภอจอมขาน จังหวัดพระวิหาร โดยทางการกัมพูชาอ้างว่ากองทัพไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ณ สนามเพลาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ซึ่งทหารกัมพูชาใช้เป็นฐานปฏิบัติการมาเป็นเวลานาน ส่งผลให้มีการตอบโต้กัน และนำไปสู่การเสียชีวิตของทหารกัมพูชาหนึ่งนาย ในถ้อยคำแถลงของเขา สมเด็จฮุนเซนได้แสดงความสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อรัฐบาลกัมพูชา ในการตัดสินใจที่จะส่งกำลังเสริม ทั้งทหารและอาวุธหนัก ไปประจำการที่แนวชายแดน เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นอีกในอนาคต เขาเน้นย้ำว่า ถึงแม้เขาจะไม่ต้องการเห็นความรุนแรง หรือการเผชิญหน้าทางทหาร แต่ในฐานะของผู้นำเขาจำเป็นต้องยืนหยัดเพื่อความมั่นคงของชาติ ฮุนเซนยังกล่าวตอบคำถามจากประชาชนกัมพูชา ที่แสดงความกังวลในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับกระแสข่าวที่ว่าไทยอาจใช้เครื่องบินขับไล่ในการกดดันตามแนวชายแดน โดยระบุว่าข่าวดังกล่าวอาจเป็นการยั่วยุให้เกิดความหวาดกลัวในสังคม แต่หากข่าวนั้นเป็นจริง กัมพูชาก็มีความพร้อมในการตอบโต้เช่นกัน นอกจากการประณามและเรียกร้องให้มีการรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว สมเด็จฮุนเซนยังแสดงความห่วงใยต่อความรู้สึกของประชาชน โดยเฉพาะความเสี่ยงที่สถานการณ์นี้จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกกระแสความเกลียดชัง เขาเรียกร้องให้ประชาชนชาวกัมพูชาระมัดระวังต่อเรื่องราวที่อาจเกิดขึ้น ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้จะมีความร่วมมือกันในหลายด้าน เช่น การค้า การท่องเที่ยว และความร่วมมือในด้านวัฒนธรรม แต่ก็มีประวัติความตึงเครียดเกี่ยวกับข้อพิพาทเรื่องพรมแดน โดยเฉพาะพื้นที่รอบปราสาท ซึ่งเคยเป็นจุดปะทะหลายครั้งในอดีต และแม้จะมีการเจรจาผ่านช่องทางการทูตหลายรอบ แต่ความไม่ไว้วางใจระหว่างทั้งสองประเทศก็ยังไม่หมดไป เหตุการณ์ล่าสุดนี้จึงอาจกลายเป็นบททดสอบสำคัญของทั้งรัฐบาลไทยและกัมพูชา ในการแสดงวิสัยทัศน์ และความสามารถในการจัดการกับความขัดแย้งอย่างมีสติ และไม่ใช้อารมณ์นำทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่โลกเฝ้ามองความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างใกล้ชิด และเมื่อวานนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก ได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มายังศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนในอำเภอกาบเชิง เพื่อประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นได้เดินทางต่อโดยรถยนต์ไปยังจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม เพื่อพบกับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาตามนัดหมาย เวลา 15 นาฬิกา การประชุมดังกล่าวมีเป้าหมาย เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เนื่องจากพื้นที่ที่มีปัญหาเป็นพื้นที่ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ และยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน จึงนำไปสู่การเผชิญหน้าระหว่างกำลังทหารทั้งสองฝ่าย การหารือในครั้งนี้เป็นการเจรจาภายในระหว่างแม่ทัพของทั้งสองประเทศ โดยไม่เปิดให้สื่อมวลชนเข้าร่วมบันทึกภาพหรือรายงานข่าวใด ๆ เพื่อป้องกันความตึงเครียดและความเข้าใจผิด และภายหลังการเจรจาเป็นเวลากว่า 1 ชั่วโมง 20 นาที ทั้งสองฝ่ายได้ข้อสรุปร่วมกัน 3 ประการคือ 1. ดำเนินการแก้ไขปัญหาผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วม JBC โดยจะมีการจัดประชุม JBC ภายใน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อพิจารณาแนวทางการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนขึ้น 2. ให้ทั้งสองฝ่ายถอยกำลังออกจากพื้นที่ปัญหา โดยถอยออกฝ่ายละ 200 เมตร รวมเป็น 400 เมตร จากแนวพื้นที่ที่กำลังมีข้อขัดแย้ง เพื่อลดการเผชิญหน้า 3. ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีและใช้ความอดทนอดกลั้น ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะไม่ดำเนินการใด ๆ ที่อาจยั่วยุให้เกิดความรุนแรง และจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไว้ให้ดีที่สุด และนอกจากนี้พลโทบุญสินได้ให้สัมภาษณ์และยืนยันว่าเหตุการณ์ประทะเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ 28 พฤษภาคม เป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ระหว่างการลาดตระเวนของทั้งสองฝ่าย ไม่มีการวางแผนใช้กำลังต่อกันอย่างมีเจตนา และได้ย้ำให้มองเป็นเหตุไม่คาดฝัน มากกว่าการรุกรานโดยตั้งใจ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาแถลงว่ามีทหารเสียชีวิตหนึ่งนาย อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงมากในช่วงเวลานี้คือ ภาพการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์และรถทหารที่เผยแพร่บนโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งทำให้ประชาชนตื่นตระหนก โดยแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ขอความร่วมมือประชาชนว่าไม่ควรแชร์ภาพลักษณะนี้ เนื่องจากอาจสร้างความเข้าใจผิด แม้ว่าสถานการณ์จะยังไม่คลี่คลายอย่างสมบูรณ์นะคะ แต่ท่าทีจากทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่อาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้ยั่งยืน โดยใช้ช่องทางการเจรจา และคณะกรรมการเขตแดนร่วมในการตัดสินความขัดแย้งอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะมีการประชุม JBC ภายใน 2 สัปดาห์นี้ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เน้นย้ำว่าฝ่ายไทยจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี และอยู่ภายใต้กรอบของข้อตกลง MOU ปี 2543 ซึ่งกำหนดไว้ว่าจะไม่มีการใช้กำลัง และต้องนำปัญหาสู่โต๊ะเจรจาเท่านั้น แน่นอนค่ะ ว่าหากมีการพูดคุยกันแล้ว พี่น้องประชาชนทั้งไทยและกัมพูชา ให้มั่นใจว่าสถานการณ์จะไม่ลุกลาม จนกระทบต่อความสงบเรียบร้อย และจะไม่มีการใช้อาวุธอย่างเด็ดขาด เพราะหากเกิดความรุนแรง ย่อมส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งสองประเทศ ทั้งในด้านความปลอดภัยและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่ต้องพึ่งพาการค้าขายการเดินทาง และความร่วมมือระดับท้องถิ่นด้วยค่ะ สำหรับเหตุการณ์ประทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชาครั้งล่าสุดนี้นะคะ แม้จะสร้างความกังวลในช่วงแรก แต่การลงพื้นที่ของผู้บัญชาการทหารระดับสูงของทั้งสองประเทศ รวมถึงการหารือที่ได้ข้อสรุปร่วมกันภายในเวลาอันสั้น แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาอย่างสันติ ป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งขยายวงออกไปในวงกว้าง ขณะเดียวกันก็เป็นบททดสอบความแข็งแรงของกลั่นกรอง ความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการจัดการกับปัญหาเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจ ความอดทน และการสื่อสารที่รอบคอบจากทั้งฝ่ายรัฐบาล กองทัพ และประชาชนของตัวเองด้วยค่ะ